จองเราจองกี่ห้องนะ
จองไว้สาม
โอเค
ห้องไหนอะ ห้องนี้ว่า
อ๋อ ลา จองไว้สามใช่ปะ
ใช่
โอเค
โอเคอย่าลืม
สวัสดีค่ะโอเคน่ารักค่ะ
สวัสดีค่ะบูมโฮเทลยินดีต้อนรับค่ะ ลูกค้ามาติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อเช็คอินค่ะ
เช็คอินนะคะ ไม่ทราบว่ามาในนามของใครคะ
ศิลปภาสุขเสวตค่ะ
ลูกค้าจองทางออนไลน์ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอดูหลักฐานเลยนะคะ สักครู่นะคะ ลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าคือจองไว้กี่ห้องคะ
สามค่ะ
แต่ในนี้มันมีแค่สองห้องเองนะคะคุณลูกค้า
อ้าว
จองไว้สามค่ะหลักฐานก็คือสามห้อง
ก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์ไปแล้วด้วยใช่
งั้นขอดูบัตรประชาชนของคุณลูกค้าหน่อยนะคะสักครู่นะคะ
โอ้โรงแรม ฟังนะง่วง
แต่มันมีแค่สองห้องจริงๆนะคะคุณลูกค้า
ก็จองไว้สาม
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะตรงเนี้ย
สามสี่สาม
ใช่
งั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวโทรหาผู้จัดการมา
ก็จะผู้จัดการมาคุยกับพี่สิ เสียเวลามาก
เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ ติดต่อผู้จัดการให้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามีปัญหาทางด้านไหนคะ
คือพอดีว่าจองห้องไว้สามห้องค่ะ แต่ว่าคิดเงินรวมแล้วเนี่ยคือสามแต่ว่าทาง reception เช็คให้แล้วเนี่ย เราจองไปแค่สองแต่เราชำระเงินไปสามห้องค่ะ
ตรวจบัตรประชาชนแบบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อมูลมันคีย์ไว้แค่สองห้องค่ะ แต่ว่าเขามีหลักฐานการเงินไว้อยู่แค่สาม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวทางเราจะเปลี่ยนห้องให้นะคะ จะเป็นห้องที่พรีเมียมกว่าเดิมค่ะลูกค้าจะเป็นห้อง superior นะคะ เออจะมีความจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากเตียงที่ลูกค้าจองไว้จะเป็นเตียงสามสามฟุตเป็นสามฟุตนะคะ จะเพิ่มเป็นหกฟุตนะคะ ลูกค้า ลูกค้าพึงพอใจไหมคะ
ก็ก็ก็ต้องนอนนะคะ ก็ต้องเอาอยู่แล้ว
อ๋องั้นสักครู่นะคะ เดี๋ยวทำเรื่องให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้านี่คือคีย์การ์ดห้องห้องหนึ่งห้องสองแล้วก็ห้องสามนะคะนี่ค่ะ แล้วก็บัตรประชาชนคือคุณลูกค้าค่ะ
ทางทางเราต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
Let's go.
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
จะมาเช็คเอาท์ค่ะ
อ๋อ คุณลูกค้าเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้ามาเช็คเอาท์นะคะ ขอดูบัตรค่ะ ของคุณลูกค้าเป็นห้องหนึ่งห้องสองห้องสามนะคะ ขอเช็คในแอปแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าชำระผ่านแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ